มานาเฮากลางคืนครับ นี่ ขอบบ่อกุ้งครับ ขอบบ่อกุ้ง ทีนี้ถ่ายจากอาคารมานาเฮาครับ <coughs> นี่ก็ต้นไม้ที่ตัดออกครับ แต่ว่ามีแสงแสงหนึ่งอยู่ไกลๆครับ ท่านผู้ชมว่าแสงหยัง กระพริบกระพริบ ตอนแรกนึกว่าแสงเครื่องบิน เบิ่งไปเบิ่งมาก็บ่ไปบ่มาครับ ยังอยู่บนเก่า ปกติแสงกระพริบนี่ มันสิเป็นแสงจากเครื่องบิน แต่ก็บ่เคลื่อน อยู่คือเก่าครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า อาจสิเป็นแสงจากวาล์วบ่ ก็ได้ยินเสียงวาล์วคือกัน อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ก่อนวาล์วนี่ มันสิบ่มีแสงหยัง เขาอาจสิเอาไฟกระพริบ มีแบตบ่ ขึ้นไปติดทางวาล์ว มันก็เลยกระพริบกระพริบอยู่เหนือท้องฟ้าครับ นู้นอยู่ไกลๆครับ นี่พื้นดินเฮา ไกลออกไปครับ ต้องเป็นไฟกระพริบที่เขาเอาขึ้นไปกับวาล์วแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิไปสอบถามมาก่อนว่า วาล์วนี่เขาสามารถใส่ไฟกระพริบได้บ่ จึงสิมาเล่ามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งเนาะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม